จ้า สาวฮวยบ้านนาเด้อจ้า
สาวหมวยสวัสดีจ้า
มื้อนี้เด้อจ้าพาพี่น้องเฮามาเก็บเห็ดผึ้งทามอีกจ้ามาแต่เช้าเด้อจ้ามื้อนี้ไปจ้ามาไปนำกันจ้า หมานๆเนาะ
บรรยากาศตอนเช้าจ้าอากาศ ครึมๆฝนก็สิตกอีกจ้ามื้อนี้
พอแล้วจ้า
ว้ายพอแล้วซั่นค่ะ
สาวฮวยพอแล้ว
ไปจ้าไปเบิ่งกัน อืมดอกงาม
โอ้ ดอกงามจังมื้อนี้ ดอกพอดีจ้ะ
ดอกพอดีงามงาม
กำลังพอดี
เขาเว้นไว้สองมื้อนี้เนาะ วันนั้นเขามาเก็บละ
งามเนาะ พออีกแล้วจ้า
อืมดอกงามเนาะ
งามนี่พอดีนี่ ดอกใหญ่กว่ามื้อนั้นเนาะ
อืม ดอกพอดีเนาะมีแต่ดอกงาม
ไปติดให้ปลูกไป ให้มันเป็นเสื้ออีกรอบหน้า จ้ะ
ๆอืมแต่ดอกงามๆมีแต่สะออน
อืม พอดี
เล็กนี่แล้ว
โอ้ดอกนอนกูรูอยู่
งามไปลึกสะออนนี่
นอนกูรูขี้ดี
มีแต่ดอกงามๆจ้ะ
ก็ดอกพอดีเนาะ
เว้นมาหามื้อนั้นแล้วเขาเว้นไว้สองมื้อเนาะ
อืมค่ะ
อืม
จ้า มาตั้งมาโบ เสื้อ
ผลใจอีกดอกหนึง เห็นบ่
โอ้โห
มีแต่ดอกงาม
ดอกกำลังดอกพอดี เสื้ออะไรเนี่ย เกิดอีกรอบหน้า
ได้หลายแล้วเนาะ
อืม
อืม
ดอกเนาะ ปุจิปิน้ำนี่
จ้าเบิ่ง มีบ่สาวหวย พอแล้วสั่นจ้ะไปค่ะไปเบิ่งนำกัน
มักเกิดนำต้นไม้เนาะเห็ดอันนี้
อืม แต่ดอกงามๆถืกฝนแล้วมันใหญ่เร็วเนาะ
ใหญ่เร็วเนาะเห็ดอันนี้ อืมงามเลยนี่ พอดีเอาปุอุปิอยู่ จ้ะ
ค่ะอีกดอกหนึ่ง
สะออนเลยเนาะเห็ด งามเลย
วันนี้น้องโบ๊ทไม่ได้มาแล้วจ้ะมาตอนเช้า
มาแต่เช้าด้วยจ้ะ
บรรยากาศรอบป่าตอนเช้าๆจ้ะ ฟ้ายังครึ้มอยู่ ไม่ค่อยเห็นดอกเห็ด
พอแล้วจ้ะ เสือมัน ออกมาเกิดอีก จุงดอกหน่อยเสือเลยเนาะ เอาดินปกไว้
งามนะจ้ะ แต่ดอกงามๆมาเนี่ย
ดอกพอดี มีแต่ดอกพอดีเนาะงาม ดอกนี่ก็ใหญ่
ดอกนี่บานแล้วเนาะ
บานแต่ว่ายังหนุ่มอยู่
แต่ว่าแข็งดิ แข็งแข็ง
เนี่ยยังหนุ่มๆอยู่
ฟ้าก็เริ่มแจ้งออกมาแน่แล้วจ้ะเริ่มเห็นดอกเห็ด วันนี้ก็มากับบ่าวต้น กับสาวฮวย ก็สิเมื่อแล้วเนาะจ้ะ หาแล้วก็ หาดีแล้วก็บ่มีมัน
พออีกแล้วจ้า
พอแล้วสั้น
ดีน้ำต้นไม้เนาะ
ดีมันต้นไม้
กันเกิดน้ำต้นไม้ได้เห็ดนี่ เสือหน่อยคือเก่ากัน จ้ะ จ้าผลงานเขา ได้อยู่เนาะ ได้แกงบ่ไง
จะดอกงามเลยจ้ะ
จะดอกนุ่มๆจะเกิด มีดอก งามเนี่ยดอก จ้าสำหรับคลิปนี้ก็สิลาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าฝากติดตามด้วยเด้อจ้า
สาวหมวยสวัสดีจ้า